สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะ SISSY GO ROUND มาจ้ายังอยู่กับ Only Friends ยาวๆ เพราะเราคิดถึง cast นี้มากๆนะจ๊ะ กับเพื่อนกันแบบจุดๆ
ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน
สามคู่เลย
เฟิร์สข้าวตังฟอสบุ๊คนีโอมาร์กเนี่ยนะ จะเป็นเพื่อนกันแบบใด
ใช่
ยังไงอะไรไหนเล่า
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะ
ไอ้มาร์คสรุปมารู้อายุอีกทีหนึ่งโอ้โห25แล้วอะ
เป็นเพื่อนสู้แล้วกัน สู้ชีวิต
สู้กันเอง
สู้กันเอง
เพื่อนยามเหงา
ครับ ผมก็ต้องไปตามนั่นแหละครับ มีเวลาให้เขาได้แค่ตอนที่เขาต้องการ
คือเอาจริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนกันด้วยซ้ำเพราะว่ามาร์คเนี่ยจริงๆเป็นพี่ผมเกือบ 4-5 ปี
ใช่
เพื่อนกันแบบเฟิร์สข้าวตังครับ
ลิ้นกับฟัน
พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
เป็นลิ้นกับฟัน
จุดเริ่มต้นของการเป็นเพื่อนกันคือผมอ่ะเคยได้ยินชื่อมาร์คภาคินมาถ้าเขาอ่ะเป็นคนที่หน้าเด็กมากผมเลยคิดว่าโอ้โหไอ้นี่แม่งเพื่อนเราแน่ๆเลยว่ะ
ข่มแน่
ข่มได้ข่มแน่ข่มแน่เลยเดินเข้าไปทักเฮ้ยไอ้มาร์คด้วยความที่เราเปิดไปเป็นแบบนั้นแล้วอ่ะสรุปมารู้อายุอีกทีหนึ่งโอ้โห25แล้วอะพี่มาร์คแล้ว
แต่มันก็เคยบอกผมว่าเอ้ยไม่ทันแล้วมึงกูไปเลยแล้วกันเนาะกูบอกว่าเออไม่ติดเว้ย
ไม่ติดส่วนคุณไม่ติดผมไม่ทันแล้ว <laughs> ผมบอกไอ้มาร์คไปแล้ว
มันก็จะมีความเป็นลักษณะนิสัยเฉพาะในแบบของทั้งตัวเฟิร์สและของข้าวตังเองนะครับหมายถึงว่าแบบการดูแลกันและกันที่มันอาจจะดูมากกว่าเพื่อนที่คนอื่นเขามองเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันเป็นนิสัยปกติที่เราสองคนมีอยู่แล้ว
เป็นเพื่อนสู้แล้วกัน
เป็นเพื่อน
สู้สู้ชีวิต
สู้กันเอง
สู้กันเอง
ผมรู้สึกว่ามันเป็นเพื่อนลุยสมมุติว่าจะทำงานด้วยกันบอกซีนนี้อย่างนี้นะบอกเอ้ยเอาใส่ไปสุดใจอ่ะมันเป็นคนใจด้วยความนักกีฬาเหมือนกัน
เหมือนกันเรามีสิ่งที่ลิงก์กันคือด้วยความที่เราเป็นนักกีฬาเหมือนกันมีวินัยเหมือนกัน mindset เราจะคล้ายๆกันหลายเรื่องอะไรเงี้ยเวลา
ความกล้านะ
ใช่ความกล้า
เพื่อนเรื่อยๆครับ
เพื่อนเรื่อยๆ
ก็เป็นอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ
น่ารัก
น่ารักเนาะ
คือแบบ describe พวกเขามากเลยเขาว่าเพื่อนเรื่อยๆอ่ะ
ไม่น่าจะมีคนแบบไหนที่อยากจะเป็นเพื่อนกับมันนะครับ
อ๋อก็พอมีบ้าง
อ๋อมีล้อเล่นล้อเล่นมี
เพื่อนกูยิ่งน้อยอยู่
แต่จริงๆเขาเนี่ยคนอยากเป็นเพื่อนเยอะนะด้วยความที่เขาเป็นคนตลกเฮฮาอารมณ์ดีใครก็อยากอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย
คนแบบนีโอคนแบบมาร์คครับ
คนที่มีความชิลในตัวเองอ่ะใช่ถ้าเราว่าน่าจะเป็นคนที่มีความชิลความสบายในตัวเองนิดนึงอาจจะแบบไม่ได้เคร่งครัดอะไรมากไปอะไรไม่ได้จริงจัง
เป็นคนชิลๆ
เป็นคนชิลๆอะครับ
ก็เป็นเพื่อนได้หมดนะด้วยความที่ฟอสเขาเป็นคน friendly อยู่แล้วอะใช่เป็นคนเข้าหาคน welcome คนอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะทุกรูปแบบถึงจะเป็นคนเงียบอย่างเงี้ยฟอสเขาก็จะเข้าไปหาถ้าเป็นคนร่าเริงฟอสก็จะชอบเลยทีนี้
สำหรับผมเพื่อนที่จะเป็นเพื่อนกับมันได้เนี่ยหนึ่งต้องชอบออกกำลังกาย
ใช่
วินัยเรื่องการกินมันอะคือถ้าเป็นเพื่อนมันอะคุณห้ามชวนไปกินหมูกระทะคุณต้องกินอาหารคลีนคุณต้องออกกำลังกาย
คือช่วงนี้ผมไม่มีสังคมนะครับตอนนี้เป็น introvert แบบอยู่ดีก็เป็น introvert
คุยกับลูกเหล็ก
คุยกับลูกเหล็กเพราะว่าวันเวลามันแบบมันหายไปเพราะว่าเราก็อยากไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ยแต่พอเราไปกินเราก็ไปกินไม่ได้อะไรเงี้ยกลัวเพื่อนจะแบบเสียบรรยากาศอะไรเงี้ยเลยกินคนเดียวก็ได้วะ
ก็น่าจะเป็น feel แบบให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็มีความใจกว้างเพราะว่าบางทีแบบอย่างตัวเฟิร์สก็มีความใจดีมากเกินไปอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะโดนแบบโดนเล่นเยอะไปหน่อยโดนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โดนเอารัดเอาเปรียบหรือ
ใช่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 ครับก็ต้องคิดว่าคนที่มาเป็นเพื่อนอาจจะต้องแบบมีความใจกว้างมีความใจกว้างแล้วกันนะ
ครับ
บุ๊กจะยากกับผมเพราะว่าเขาไม่ทำความรู้จักใครก่อนคนที่จะมาเป็นเพื่อนกับบุ๊กได้ก็ต้องอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่มันแบบที่มันจำเป็นถึงต้องเป็นเพื่อนกันอาจจะเป็นเพื่อนตอนมัธยมที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เป็นเพื่อนกันก็อยู่ด้วยกันไปแล้วก็สนิทกันเองหรือว่าอย่างเพื่อนมหาลัยแบบไปทำงานกลุ่มเดียวกันก็อาจจะสนิทกันหรือว่ามันต้องมีเหตุการณ์ครับที่ทำให้มันสามารถไปด้วยกันได้ถึงจะเป็นเพื่อนกับบุ๊กได้อะไรเงี้ยใช่
ของเรามันเหมือนไม่ได้เริ่มต้นจากเพื่อนนะ
ของ
ใช่ป่ะความสัมพันธ์เรา
มันไม่เริ่มต้นแบบ
ไม่เริ่มต้นจากเพื่อน
ไม่ใช่เพื่อน
ถ้ามันตอบว่าไม่ใช่เพื่อนผมก็คงจะตอบว่าในตัวละครนะก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อน
เพื่อนยามเหงา
ครับผมก็ต้องไปตามนั่นแหละครับมีเวลาให้เขาได้แค่ตอนที่เขาต้องการ
ต้องการเขาเมื่อไหร่ก็โทรหา มาหาหน่อยซิอะไร
เพื่อนแก้เหงา
สำหรับท็อปมิวก็ผมรู้สึกว่าเป็นเพื่อนรบเขาเหมือนชอบวัดเชิงกันเขาชอบวัดกึ่นกันสองคนนี้เขาจะมีมุมที่ไม่ยอมกันอะไรเงี้ยก็เป็นเพื่อนรบเพื่อนคิด
บุ๊คขอเทียบเป็นกลิ่นละกันคู่แรกอ่ะเป็นนีโอกับมาร์ค
ครับผม
กลิ่นของคู่นี้ก็จะเป็นอ่ะกลิ่นคลุ้งแอลกอฮอล์กลิ่นคลุ้งแบบแบบบุหรี่อ่ะคู่ที่2ก็จะเป็นเฟิร์สข้าวตังคู่นี้เขาจะเป็นกลิ่นลูกปืนคู่ท็อปกับมิวเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นลาเวนเดอร์แล้วกันครับลาเวนเดอร์ที่แบบแสบคอเล็กๆอ่ะผสมยาพิษนิดนึง
ครับผม
ครับผมฝากด้วยนะครับซีรีส์ Only Friends เพื่อนต้องห้ามนะครับฝากพวกผมด้วยนักแสดงทุกคนเลยนะครับ
อยากให้ทุกคนมาดูครับอาจจะได้รับอะไรบางอย่างมาจากซีรีส์เรื่องนี้
ฆ่ากันตาย
มีทุกอารมณ์แหละครับรับรองว่าเรื่องนี้กลมกล่อมแล้วก็สนุกแน่นอนครับห้ามพลาดนะจ๊ะ
แต่คู่นี้กลิ่นลาเวนเดอร์เหมาะลาเวนเดอร์
แรง
แรงๆมันจะขมคอ
จริงจริง
มันจะเหมือนหวานนะแต่ว่า
มันไม่ถูกมันไม่ค่อยดีกับใจเท่าไหร่ ก็ดีก็ดี
คิดถึง Only Friends เลยเนาะ
เนาะสนุกเนาะเดี๋ยวถ้าว่างๆก็จะกลับไปย้อนดูอีกเพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีมากสนุกมากชอบมาก
อ่ะล่ะก็ฝากติดตามทุกคนนะคะฝากทุกคนติดตามทุกคนของ Only Friends ไปด้วยกันกับเรานะมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับนักแสดงทุกคนนะคะก็มาอัปเดตกับพวกเราได้เนาะเผื่อว่าบางทีเราช้าไปหรือเราแบบยังไม่ทันได้รู้นะก็ฝากไว้ด้วยมีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจก็ปักหมุดทิ้งเอาไว้ให้พวกเราได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนไปละค่ะ
สวัสดีค่ะ